สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาจากประกันสังคมมาแจ้งให้ได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับเงินหรือว่ากำลังทบทวนสิทธิ์อยู่นะครับก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับก็เงินก็จะได้แน่นอนนะครับเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแจ้งแล้วนะครับหากจบโครงการนี้เงินยังไม่ได้ก็มีวิธีจ่ายเงินแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33มาตรา39และก็มาตรา40ในพื้นที่29จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาว่า ขณะนี้มีการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนไปแล้วประมาณ 98% นะครับส่วนที่เหลืออีกเพียง 2% ส่วนใหญ่ติดปัญหายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับ สำหรับการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา39และก็มาตรา40ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดนะครับใน29จังหวัดได้แก่กรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสมุทรสงครามสุพรรณบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีอ่างทองนครนายกปราจีนบุรีลพบุรีระยองสิงห์บุรีสระบุรีนครราชสีมาเพชรบูรณ์และตากนะครับที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา39และมาตรา40โดยสมบูรณ์นะครับสมัครและชำระเงินสมทบนะครับซึ่งหากจบโครงการแล้วนะครับในส่วนของผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับก็จะมีการออกเป็นเช็คเงินสดให้นะครับแต่เบื้องต้นนะครับอยากจะขอความร่วมมือหากเป็นไปได้ควรรีบแก้ไขด้วยการผูกพร้อมเพย์ก่อนจะดีที่สุดนะครับและพบว่านะครับโอนไม่สำเร็จจำนวนประมาณ 250,000 กว่ารายนะครับซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ท่านใดที่อยู่กลุ่มนี้นะครับก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับ หากปิดโครงการแล้วได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับทางประกันสังคมก็จะจ่ายเป็นเช็คนะครับแทนการโอนเงินเข้าบัญชียังไงก็ได้รับเงินแน่นอนนะครับแต่ว่านะครับถ้าจ่ายเช็คมันง่ายกว่าโอนก็น่าจะทำตั้งแต่ทีแรกนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ